วันนี้มีการเปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 485 รายค่ะที่พ้นจากตำแหน่งด้วยการลาออกและการยุบสภา โดยอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์รวยที่สุดค่ะโดยมีทรัพย์สินถึงกว่า 2,103 ล้านบาทขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีทรัพย์สินกว่า 54 ล้านบาทโดยไม่มีหนี้สิน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ออกประกาศเรื่องเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้สาธารณชนทราบโดยเป็นการเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินรวมถึงเอกสารประกอบของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรณีพ้นจากตำแหน่งจากการยุบสภาจำนวน 335 รายและกรณีพ้นจากตำแหน่งจากการลาออกจำนวน 150 ราย โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีทรัพย์สินรวมกว่า 603 ล้านบาทมีหนี้สิน 28 ล้านบาทรวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน 575 ล้านบาท ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีทรัพย์สินกว่า 170 ล้านบาทและไม่มีหนี้สิน นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีทรัพย์สินกว่า 44 ล้านบาทมีหนี้สิน 2 ล้าน 8 แสนบาท ขณะที่ทางด้านอดีตผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีทรัพย์สินกว่า 54 ล้านบาทโดยไม่มีหนี้สินแต่อย่างใด ด้านนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์มีทรัพย์สิน 6 ล้าน 7 แสนกว่าบาทโดยไม่มีหนี้สินเช่นกัน ส่วนนักการเมืองชื่อดังนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยนั้นมีทรัพย์สินถึงกว่า 534 ล้านบาทมีหนี้สิน 5 ล้าน 8 แสนบาทรวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินจำนวน 529 ล้านบาท สำหรับนักการเมืองที่ร่ำรวยที่สุดคือนายประกอบจิรกิติอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีทรัพย์สินกว่า 2,103 ล้านบาทโดยมีหนี้สินเพียง 1 ล้านกว่าบาท รวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน 2,102 ล้านบาท ตามมาด้วยนางอัญชลีเทพบุตรอดีตสสภูเก็ตพรรคประชาธิปัตย์ที่มีทรัพย์สินถึงกว่า 1,300 ล้านบาทมีหนี้สิน 269 ล้านบาทรวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน 1,084 ล้านบาท สำหรับนักการเมืองที่มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินมีอยู่หลายคนอย่างเช่นนายประเสริฐพงษ์สุวรรณสิริอดีตสสยะลาพรรคประชาธิปัตย์ที่มีทรัพย์สินเพียง 215,000 บาทแต่มีหนี้สิน 400,000 บาท นายโกวิทธารณาอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินถึง 1,300,000 บาท ขณะที่นายชวนนท์อินทรโกมารสุดอดีตสสบัญชีรายชื่อมีทรัพย์สินทั้งสิ้นเพียง 45,000 กว่าบาท